สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio สำหรับวันนี้เรามาต่อกันกับซีรีส์เรื่อง Salem ใน EP ที่ 11 กันนะครับ แต่ก่อนที่พวกเราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น อยากขอแนะนำกิจกรรมดีๆจากพวกเรา ในตอนนี้เรามีกิจกรรมแจกเสื้อ Vester Studio สุดเท่ซึ่งรายละเอียดและเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูซีรีส์เรื่อง Salem ใน EP ที่ 9 ที่มุมขวาบนได้เลยครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามซีรีส์เรื่อง Salem ใน EP ที่ 11 ได้เลยครับ EP ที่ 11 แมวและหนู จาก EP ก่อนหน้านี้ จอห์นอัลเดนได้ถูกจับตัวไป ในข้อหาการใช้มนต์คาถา และมันก็เป็นคำสั่งของ Increase Mather ซึ่งจริง ๆ แล้วจอห์นอัลเดนนั้นถูกกล่าวหาโดยทิทูบา Increase Mather นั้นได้เข้ามาหาจอห์นอัลเดนพร้อมพูดออกมาอย่างน่าผิดหวังว่าข้าแค่อยากให้เจ้าเป็นลูกชายของข้า แต่ตอนนี้ข้าคงรู้จักเจ้าไม่พอ จอห์นอัลเดนก็ได้แต่ปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่พ่อมด Increase Mather ก็ได้เดินจากไป แมรี่เลยได้เข้ามาถาม Increase Mather เจ้าเชื่อจริงๆหรอว่าจอห์นอัลเดนนั้นเป็นพ่อมด ทางฝั่งของ Increase นั้นยังเชื่อมั่นในคำพูดของทิทูบา เพราะทิทูบานั้นได้สารภาพออกมาอย่างหนักแน่น ตอนนี้ Increase Mather ก็จับได้ว่า จริง ๆ แล้วแมรี่ก็อาจจะมีใจให้กับจอห์นอยู่ เพราะเธอเอาแต่ปกป้องจอห์นอัลเดน เธอกล่าวว่าในตอนนี้ใจของเธออยู่กับจอร์จหมดแล้ว แต่ข้าก็เป็นห่วงเรื่องที่ว่าจอห์นอัลเดนนั้นถือเป็นจอมก่อกวน แต่เขาก็เป็นที่รักของผู้คนในเมือง Salem มันหมายถึงว่าจอห์นอัลเดนนั้นค่อนข้างมีอิทธิพลต่อเมืองนี้ ดังนั้นการไต่สวนจอห์นอัลเดนนั้นจะต้องเป็นไปด้วยความเห็นชอบของเหล่าสภาเมือง ถ้าเกิดว่าเหล่าสภาเมืองไม่เห็นด้วยมากกว่า ท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ไต่สวนจอห์นอัลเดน ทางฝั่งของเมอร์ซี่ เธอก็ได้กลายเป็นแม่มดเร่ร่อน ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง เพราะด้วยการกระทำของเธอกับทิทูบาก่อนหน้านี้ เธอก็ต้องอาศัยอยู่ในที่ที่ไม่มีคนอยู่ ดังเช่นเหวแห่งความตายแห่งนี้ ในคืนที่เหน็บหนาว เธอก็จะได้เพียงแค่อ้อมกอดจากศพคนตาย แอนเฮลได้มาถามพ่อตัวเองว่าเจ้าหน้ากากนี้มันคืออะไรกันแน่ ทำไมพ่อถึงต้องการที่จะทำลายมัน พ่อของเขาก็ได้ถามย้อนกลับไปว่า ไม่ใช่เจ้ารู้อยู่แล้วว่ามันคือหน้ากากวิเศษหายตัวได้ เฮลก็ได้พยายามแถมันไปว่ามันคือศิลปะวัตถุที่พ่อได้จากการเดินทาง แอนเธอเลยได้วีนใส่พ่อของตน และบอกพ่อของเธออีกครั้งว่าหนูแค่ต้องการรู้ความจริง ว่าพ่อนั้นคือใครและเป็นอะไรคำถามนี้ก็ทำให้เฮลนิ่งไปเลย และเบี่ยงประเด็นไปทำสิ่งอื่นแทน แอนเธอได้พูดประชดพ่อของเธอว่าข้ารู้ว่าพ่อคงเบื่อกับคำถามของข้า บางทีก็อาจจะมีคนที่ไม่เบื่อกับคำถามของข้า คนที่มีความรู้เรื่องของอีกภพ Increase Mather ไงล่ะ และเฮลก็นั่งไม่ติดเก้าอี้อีกเลย ทางฝั่งของ Increase ที่นั่งรอลูกอยู่ที่ห้อง และจู่ๆลูกของเขาคอตตอนเมเทอร์ก็ได้มาถึง และสติของคอตตอนก็เริ่มอยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว Increase ได้บอกกับลูกของเขาว่า จริง ๆ แล้วเหตุผลที่ข้ากลับมาที่ Salem ไม่ได้มาแค่เพื่อปราบแม่มด แต่ข้าจะกลับมาทำให้ลูกชายของข้าเป็นชายเต็มตัว เขาได้บอกกับคอตตอนต่ออีกว่า พรุ่งนี้พ่อจะยื่นคดีของจอห์นอัลเดนต่อคณะสภา และนี่ก็เป็นโอกาสของเจ้าที่จะได้แสดงต่อหน้าคนทั้งเมือง ว่าเจ้านั้นเป็นนักพูดที่มีพรสวรรค์ ทางด้านคอตตอนก็ไม่ถูกใจใหญ่ เพราะเขาเชื่อว่าจอห์นอัลเดนนั้นไม่ใช่พ่อมดจริงๆ ทั้งคู่ฝ่าฟันอะไรมาด้วยกันเยอะ คอตตอนเลยได้ตัดสินใจว่าเขาจะอยู่ข้างจอห์นอัลเดน อินคริสเมเทอร์ก็ได้เล่าประสบการณ์ให้ลูกว่าข้าก็เคยมีเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนร่วมชั้น และเพื่อนสนิทของเขาก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อมด และในตอนนั้นเขาเอาแต่เงียบและไม่พูดอะไร จนทำให้พ่อมดที่ถูกกล่าวหานั้นลอยนวลต่อไป และ2 ปีต่อมาเพื่อนสนิทของเขาก็ได้ทำการปาดคอหญิงสาวพรหมจรรย์2คน เพื่อทำพิธีบูชาซาตาน และมันก็เป็นความผิดของเขาที่หลอกหลอนมาจนถึงตอนนี้ ทางด้านเฮลได้เข้ามาคุยกับแมรี่ และได้สำรวจความคิดเห็นของเหล่าสภาเมือง มี 6 คนเห็นชอบที่จะให้จอห์นอัลเดนขึ้นไต่สวน แต่มีอีก 5 คนที่ยังจงรักภักดีในตระกูลอัลเดน งั้นก็เหลืออีก 2 เสียงที่จะทำให้จอห์นอัลเดนหลุดพ้น เฮลได้สัญญาว่าจะออกเสียงตามคำขอของแมรี่ และเหลืออีกหนึ่งเสียงก็คือเสียงของเธอ ซึ่งแผนทั้งหมดก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีแล้ว อินคริสเมเทอร์ได้พูดโน้มน้าวต่อคนทั้งเมืองว่าจอห์นอัลเดนนั้นถือว่าเป็นลูกของคนที่มีอิทธิพลต่อเมือง มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะรอดจากการถูกไต่สวน และมันก็ถึงเวลาการโหวตของเหล่าสภาเมือง และเหล่าสภาเมืองที่เห็นด้วยกับการไต่สวนของจอห์นอัลเดนก็มีทั้งหมด 6 คน และมันก็เป็นไปตามแผนที่แมรี่ได้วางไว้ ต่อไปก็คือการออกเสียงสำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยกับการไต่สวนจอห์นอัลเดน มีคนยกมือไม่เห็นด้วยทั้งหมด 5 คน เพราะเฮลนั้นยังลังเลว่าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแมรี่หรือไม่ แมรี่จึงได้ถามเฮลว่าคนทั้งเมืองนั้นกำลังรอเสียงของเจ้าอยู่ เฮลมันก็ยังนั่งบื้ออยู่สักพัก แต่แล้วเฮลก็ได้ออกเสียงไม่เห็นด้วยตามสัญญาที่ให้ไว้กับแมรี่ ในตอนนี้คะแนนทั้งหมดกลายเป็นว่าเท่ากัน ที่เหลือมันก็เป็นคะแนนเสียงของแมรี่ ก่อนที่แมรี่นั้นจะได้ออกเสียงโหวต เธอก็ได้ถูกขัดจังหวะด้วยอินคริสเมเทอร์ ที่จริงแล้วคุณนายซิบลีย์คุณไม่จำเป็นต้องออกเสียงใดๆ ในตอนนี้นั้นจอร์จซิบลีย์เขาแข็งแรงขึ้นแล้ว และตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะออกเสียงโหวตด้วยตัวเอง และอินคริสเมเทอร์ก็ได้ลากจอร์จออกมา จนทำให้แมรี่นั้นยืนตาค้างเลยทีเดียว แมรี่เลยได้แย้งออกมาว่าจอร์จนั้นยังคงป่วยอยู่และยังพูดไม่ได้ สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้ก็เพียงแค่ถ่มน้ำลายออกมาเอง และมันก็เข้าทางอินคริสเมเทอร์เลยทีเดียว อินคริสได้ถามจอร์จว่าจอร์จเพื่อนรักเอ๋ย ถ้าเจ้าเข้าใจสิ่งที่ข้าพูดจงถ่มน้ำลายออกมา และจอร์จก็ได้ถ่มน้ำลายออกมาตามคำสั่งของอินคริสเมเทอร์ และในตอนนี้สถานการณ์ทั้งหมดก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที อินคริสเมเทอร์ได้ลากรถของจอร์จไปยังจอห์นอัลเดน และได้ถามกับจอร์จว่าเจ้าคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นพ่อมดหรือไม่ ถ้าเจ้าเห็นด้วยก็ถ่มน้ำลายซะ เพื่อนๆคิดว่าจอร์จนั้นจะถ่มน้ำลายใส่จอห์นอัลเดนหรือไม่ ลองคอมเมนต์กันดูผมให้เวลา 3 วิ
Yay.
ใช่แล้วครับสุดท้ายจอห์นนั้นถ่มน้ำลายใส่จอห์นอัลเดน ก่อนหน้านี้ผมก็คิดว่าจอห์นนั้นจะเป็นคนดีไปซะแล้ว แต่ผมก็คิดผิดเหมือนกันครับ เพราะจอห์นอัลเดนนั้นเป็นศัตรูหัวใจของเขา จังหวะนี้ก็ทำให้แมรี่น้ำตาคลอเบ้าเลยทีเดียว และผลสรุปก็คือจอห์นอัลเดนนั้นถูกไต่สวน แมรี่ก็ได้มาหาจอห์นอัลเดนที่คุกเพื่อได้ใช้เวลาคุยกับจอห์นอย่างส่วนตัว แมรี่เธอเลยได้ย้อนคำพูดที่เธอเคยพูดกับจอห์นว่า ก่อนหน้านี้เขาบอกไว้แล้วว่าถ้าเจ้าไม่ออกไปจาก Salem เจ้าก็จะต้องตายอยู่ที่นี่ เธอมาที่นี่เพื่อที่จะมาขอโทษจอห์นอัลเดนว่าเป็นเพราะเธอที่ทำให้ชะตาต้องลงเอยแบบนี้ เธอน่าจะรับข้อเสนอที่ว่าจะไปนิวยอร์กกับจอห์นและออกไปให้ไกลจากที่นี่ ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็คงไม่ต้องมาลงเอยแบบนี้ จอห์นก็พูดกับแมรี่ด้วยความรู้สึกผิดว่า หากข้าไม่ได้ไปเข้าร่วมสงคราม เจ้าก็คงไม่ต้องมาแต่งงานกับจอห์นซิบลีหรอก แมรี่เลยเข้ามากระซิบบอกจอห์นว่า ถ้าหากเจ้าต้องขึ้นศาลไต่สวน เจ้าจะต้องถูกแขวนคอแน่ แต่ข้าก็มีแผนที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น พวกเขาจะไต่สวนไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีเจ้า นั่นก็คือแมรี่ต้องการให้จอห์นอัลเดนนั้นแหกคุกไป และไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกเลยแมรี่ได้อ้อนวอนจอห์นอัลเดนให้แหกคุกซะข้ามีวิธีทางทุกอย่างข้ามีเส้นสายเจ้าก็แค่แหกคุกออกไปซะ จอห์นอัลเดนก็เข้ามาพูดกับแมรี่ด้วยความอ่อนโยนว่าแมรี่ไม่ข้าจะไม่หนี จอห์นอัลเดนยืนยันว่าเขาจะไม่หนีออกไปจากบ้านเกิดของตัวเองข้าขอตายอยู่ที่นี่ดีกว่าเมื่อแมรี่อ้อนวอนขนาดนี้แต่จอห์นนั้นกลับปฏิเสธเธอก็ได้พูดประชดว่าขอให้เจ้านั้นได้ดังสมปรารถนาและเธอก็เดินออกไปในตอนนี้แอนเฮลก็ได้มาหาอินคริสเมเทอร์ตามที่เธอได้บอกไว้กับพ่อระหว่างที่เธอกำลังจะถามอินคริสนั้นจู่ๆเธอก็ถูกขัดจังหวะด้วยพ่อของเธอเฮลได้บอกกับแอนว่านี่ลูกกำลังขัดจังหวะการทานอาหารของอินคริสเมเทอร์อยู่นะถ้าเกิดว่าลูกมีคำถามที่พ่อสามารถตอบได้เดี๋ยวพ่อจะช่วยตอบให้เองและแอนก็ได้ถามย้ำพ่อของตนว่าสัญญานะว่าพ่อจะพูดแต่ความจริงและจะตอบทุกคำถามตอนนี้อินคริสก็คิดว่าตอนนี้พ่อลูกน่าจะมีเรื่องทะเลาะกันอยู่แน่เขาก็เลยเดินออกไปจากโต๊ะทันทีทางฝั่งของเฮลนั้นในตอนนี้ก็น่าจะกลัวหัวหดแล้วซึ่งแอนเฮลก็สามารถทำได้แสบจริงๆทางฝั่งของ Increase Mater ก็สามารถจับสาวกตัวน้อยของเมอร์ซี่ได้แล้วและพวกเด็กๆทั้งหลายก็ถูก Increase Mater กำลังทรมานอยู่เด็กๆเหล่านี้ถูกทรมานด้วยการนำน้ำร้อนสาดไปที่ผิวหนังจนแผลผุพองเพื่อที่จะรีดความจริงว่าในตอนนี้เมอร์ซี่อยู่ที่ไหนพวกเด็กๆก็ยังเชื่อมั่นว่าเมอร์ซี่จะต้องมาช่วยพวกเธอแน่ๆแมรี่ได้เข้ามาในป่าเพื่อมาหาเมอร์ซี่และบอกกับเมอร์ซี่ว่าครั้งหนึ่งเจ้าเคยออกความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอินคริสและตอนนี้ข้าก็ได้เปลี่ยนใจแล้วนั่นก็คือเธอต้องการให้เมอร์ซี่นั้นฆ่าอินคริสเมเทอร์และตอนนี้แมรี่ก็มีแผนอยู่นั่นก็คือเธอจะให้เมอร์ซี่ข่วนแผ่นหลังของเธอทางด้านของเฮลนั้นก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้กับลูกสาวเขาเล่าว่าในตอนที่เขายังเป็นเด็กพ่อของเขาและแม่ของเขาถูกเผาทั้งเป็นหลังจากที่เขาได้เห็นพ่อและแม่ของเขาตายนั้นเขาก็สามารถเริ่มใช้พลังของพ่อมดได้เฮลนั้นได้ลงมือฆ่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเขาอย่างเลือดเย็นและเขาก็ได้เดินทางออกมาจากอังกฤษตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็กสู่โลกใบใหม่นั่นก็คืออเมริกาแห่งนี้และเขาก็ได้รับการดูแลจากผู้จงรักภักดีผู้ที่เลี้ยงดูเขามาด้วย2ภารกิจเขาสอนให้พ่อควบคุมพลังที่พ่อมีและต้องซ่อนมันไม่ให้โลกรู้จากนั้นพ่อก็สร้างครอบครัวของตัวเองมันทำให้รู้ว่าสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของพ่อมันก็คือลูกและเฮลก็ได้สารภาพกับลูกว่าพ่อคือพ่อมดแต่มันก็ไม่ได้ทำให้พ่อนั้นรักลูกน้อยลงแอนนั้นได้รีบเดินจากไปทันทีทางฝั่งของแมรี่นั้นได้เรียกไอแซคมาคุยด้วยและตอนนี้ไอแซคก็สังเกตเห็นรอยข่วนที่อยู่บนหลังของแมรี่แมรี่ได้ชวนให้ไอแซคมานั่งกินชาด้วยกันเธอเล่าว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เคร่งเครียดในตอนเช้าทำให้เธอต้องเข้าไปในป่าเพื่อสูดอากาศให้ร่างกายนั้นผ่อนคลายและเธอก็ได้หยิบแก้วน้ำชาให้ไอแซคในระหว่างนั้นไอแซคก็ได้ดื่มไปพลางๆและเธอก็เล่าต่อว่าสุดท้ายเธอก็ได้เจอกับเมอร์ซี่โดยที่ไม่ทันระวังตัวจนมันทำให้เธอได้แผลที่เห็นอยู่บนหลังและสักพักไอแซคก็เริ่มมีอาการง่วงและมึนงงแมรี่ก็พูดออกมาทันทีว่ามันออกฤทธิ์แล้วสินะแต่ไม่เป็นไรนะหลังจากที่เจ้าตื่นมาเจ้าก็จะลืมไปหมดแล้วสาเหตุที่แมรี่ทำแบบนี้เป็นเพราะว่าไอแซคนั้นเป็นคนเดียวที่อินคริสเมเทอร์คิดว่าไอแซคนั้นเป็นคนที่ขี้กลัวและไร้เล่ห์เหลี่ยมซึ่งจริงๆแล้วเธอก็เสียใจที่ต้องหลอกใช้ไอแซค
Guilty of Tituba's accusations.
แต่มันก็เป็นทางเดียวที่จะล่ออินคริสเมเธอร์ได้ และแมรี่ก็ให้ไอแซคท่องตามเธอว่าข้าเข้าไปในป่าเพื่อตามหาเมอร์ซี่ลูอิสผ่านทะเลสาบไปข้างต้นไม้ร่ำไห้ข้าได้สะกดรอยนางไปทางฝั่งของอินคริสเมเธอร์ที่กำลังบรรยายธรรมอยู่ในโบสถ์ก็ได้พูดถึงเรื่องของจอห์นอัลเดนเขากล่าวว่าจอห์นอัลเดนนั้นเป็นลูกของผู้ที่มีอิทธิพลในตอนนี้นั้นแม่มดแฝงตัวไปทุกที่ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยเพื่อนของท่านก็อาจจะเป็นพ่อมดหรือแม้แต่ภรรยาหรือสามีของท่านก็อาจจะเป็นพ่อมดเช่นกันและก็มีเสียงตะโกนออกมาจากข้างนอกว่าพระเจ้าหรือปีศาจอินคริสนั้นโกรธควันออกหูเพราะว่าไม่เคยมีใครกล้าทำกับเขาแบบนี้และคนที่ปรากฏตัวออกมาก็คือลูกชายของเขา
Pay him no mind.
คอตตอนเมเทอร์คอตตอนเมเทอร์นั้นได้เห็นว่าพ่อของเขานั้นกำลังทำให้ประชาชนนั้นเริ่มทวีเพิ่มความตื่นกลัวในแม่มดด้วยเหตุนี้คอตตอนก็ใช้เหตุผลนี้ในการเหน็บแนมพ่อของตัวเองบางทีพ่อก็อาจจะเป็นปีศาจในชุดคลุมของพระเจ้าและอินคริสก็รีบลงมาลากลูกชายของเขาออกไปทันทีและเฮลก็ได้มาพูดกับภรรยาของเขาว่าบางทีเราน่าจะพูดความจริงกับลูกได้แล้วล่ะทางด้านของไอแซคก็ได้มาบอกข้อมูลให้กับอินคริสเมเทอร์ตามที่แมรี่สั่งไว้จนสุดท้ายอินคริสเมเทอร์นั้นก็ยอมออกไปตามล่าเมอร์ซี่ตามข้อมูลที่ไอแซคได้บอกไว้และตอนนี้เมอร์ซี่ก็กำลังเตรียมพร้อมหาอาวุธเพื่อที่จะใช้สู้กับอินคริสเมเทอร์ซึ่งอาวุธของเธอนั้นค่อนข้างซาดิสไปนิดหนึ่งเธอได้นำเอากระดูกซี่โครงของคนตายมาใช้เป็นอาวุธไอแซคได้นำทางอินคริสเมเทอร์เพื่อไปยังเมอร์ซี่และในที่สุดก็ได้พบกับเมอร์ซี่เมื่อเธอได้พบเข้ากับอินคริสเมเทอร์เธอก็ได้หัวเราะลั่นอย่างกับเป็นเรื่องสนุกทางด้านของแอนที่ได้มาปรึกษาเรื่องแม่มดกับคอตตอนเมเทอร์แอนต้องการที่จะรู้ว่าแม่มดและพ่อมดนั้นใช้ชีวิตอย่างไงคอตตอนได้ตอบไปว่าแม่มดและพ่อมดแต่ละตัวนั้นมีความแตกต่างกันและก็มีแม่มดบางประเภทที่มีความซับซ้อนในการใช้ชีวิตบางตัวอยู่ร่วมกับมนุษย์จนเราเข้าใจผิดว่าเขาเป็นมนุษย์จริงๆและมีจังหวะหนึ่งที่ทั้งคู่นั้นเหมือนจะพูดคุยกันถูกคอเอามากๆและมีเสี้ยววินาทีหนึ่งที่คอตตอนนั้นได้ยื่นหน้าจะเข้าไปจูบแอนแต่แอนก็ได้ถอยออกมาตัดกลับมาที่ทางฝั่งของอินคริสและไอแซคในตอนนี้นั้นทั้งคู่ได้พลัดกันกับเมอร์ซี่ในเวลาเดียวกันทางฝั่งของแมรี่นั้นเธอกำลังร่ายมนต์อะไรบางอย่างเมื่อแมรี่ได้ร่ายจนจบท่อนหนึ่งเข็มขัดเหล็กที่อินคริสเมเทอร์มักจะใส่อยู่เสมอที่เขามักจะใส่เพื่อชดใช้บาปของตัวเองมันก็ได้รัดจนแน่นตัวเขาและนี่มันก็เป็นการตัดกำลังของอินคริสจนสุดท้ายเมอร์ซี่ก็ได้ปรากฏตัวเมอร์ซี่ได้ทำการปากระดูกที่เธอได้เตรียมไว้แต่ทว่าอินคริสนั้นสามารถหลบไปได้อินคริสได้ปามีดของเขาสวนไปที่เมอร์ซี่และโดนเมอร์ซี่เข้าจังๆทางฝั่งของแมรี่ก็ร่ายมนต์อีกรอบและครั้งนี้ก็มีเถาวัลย์ยั้วเยี้ยเข้ามารัดตัวของอินคริสเมเทอร์อินคริสเมเทอร์เริ่มเสียเปรียบไปเรื่อยๆนอกจากจะมีเข็มขัดรัดหน้าอกแล้วเขาก็ยังไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้อีกแต่ต้องยอมรับเลยว่าฝีมือของอินคริสเมเทอร์นั้นไม่ธรรมดาเอาจริงๆขนาดเสียเปรียบขนาดนี้เขาก็ยังสามารถตัวต่อตัวกับเมอร์ซี่ได้อีกทั้งเมอร์ซี่ยังได้แผลเยอะกว่าเขาอีกเมื่อเมอร์ซี่คิดได้ว่าเธอไม่สามารถต่อกรกับอินคริสเธอก็ได้ตัดสินใจวิ่งหนีไปอินคริสนั้นพยายามเรียกไอแซคแต่เมื่อหันไปมองไอแซคนั้นเขาก็ได้โดนกระดูกที่เมอร์ซี่ปาในตอนแรกปักเข้าไปเต็มท้องและอินคริสเมเทอร์ก็เข้ามาดึงกระดูกจากท้องออกแต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งมาเรียกแมรี่ให้ไปพบกับเมเทอร์ซึ่งแมรี่ก็ถามว่าคอตตอนใช่ไหมแต่ชายคนนั้นก็ตอบกลับว่าอินคริสแมรี่แทบอึ้งเพราะคิดว่าอินคริสนั้นน่าจะตายไปแล้วแต่เขาก็กลับรอดกลับมา แมรี่ได้ไปหาอินคริสที่สถานที่ทรมานเหล่าแม่มด เธอได้มองดูเครื่องมือเหล่านั้นอย่างขนลุก เมื่อพบเข้ากับอินคริสเขาก็ได้พาไปดูไอแซค แมรี่ก็เสียใจกับการกระทำของตนที่ได้หลอกใช้ไอแซค และในตอนนี้แหละครับที่แมรี่ได้สัญญากับไอ
I never intended for you to meet this fate,
แซคว่าแม้อนาคตอันมืดมนรอผู้คนในเซเลมอยู่
so I promise you,
แต่ข้าจะ ปกป้องเจ้าจากความเจ็บ
though a grim future awaits the people.
ปวดทั้งปวงและอินคริสเมเทอร์ก็เรียกแมรี่ออกไป ในตอนนี้อินคริสก็เริ่มแปลกใจว่าทำไมไอแซคถึงทำแบบนั้นเพื่อเขา ยอมนำไปยังที่ที่เมอร์ซี่อยู่ ซึ่งปกติแล้วไอแซคจะเกลียดเขามาก แมรี่ก็ได้ตอบกลับว่าไอแซคไม่เคยเกลียดใคร อินคริสก็ได้ยอมรับถึงความจิตใจดีของไอแซค เขาคิดว่าไอแซคนั้นเหมือนเด็ก เหมือนเด็กที่เอาแต่ซึมซับเจตนารมณ์ของผู้อื่น แมรี่เลยได้ถามว่าท่านหมายถึงยังไง อินคริสได้ตอบว่าเมื่อไอแซคได้ซึมซับเจตนารมณ์ของคนที่อยากและหวังที่จะให้เขาตาย และเขาก็นั่งมากล่าวว่าความผิดทั้งหมดนั้นเป็นของจอห์นอัลเดน และแมรี่ก็ตอบกลับไปว่าข้าไม่อาจรู้ และสุดท้ายอินคริสก็งัดคำพูดเด็ดขึ้นมาว่าถ้างั้นก็คงจะต้องมีผู้กระทำผิดตัวจริงจะก้าวออกมารับโทษ และล้างมลทินให้กับจอห์นอัลเดน เจ้าคิดว่าเป็นไปได้ไหมล่ะแมรี่ อินคริสก็เริ่มจะมีความน่าสงสัยในตัวของแมรี่แล้วล่ะ ทางฝั่งของเฮลนั้น เขาตัดสินใจที่จะมาบอกความจริงที่สำคัญอย่างหนึ่งให้กับลูก นั่นก็คือพลังของหน้ากากนั้นสามารถเข้าถึงได้เฉพาะคนประเภทเดียว และคนประเภทนั้นก็เป็นคนประเภทเดียวกับพ่อ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Salem ใน EP ที่ 11 เพื่อนๆคิดว่าคำพูดที่เฮลพูดกับลูกว่าคนประเภทเดียวกับพ่อนั้นหมายถึงอะไร ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ